ภารกิจวันเด็กเริ่มขึ้นแล้วเช้าตื่นมา แต่งหน้าทำผม เตรียมตัวจะไปวันเด็กกันจ้า 2569 ลูกก็แต่งหน้าเองแม่ก็มีหน้าที่ทำผมให้พอเขาบอกเดี๋ยวเขาจะแต่งหน้า ทา glitter ปัดแก้มเองแล้ววันนี้เขาจะไปด้วยชุดสโนไวท์เขาเลือกไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ว่าวันนี้เขาขอใส่ชุดสโนไวท์นะแม่ได้ไหม โอเคได้ตกลง แล้วก็อ่ะเราเสร็จแล้ว เราทำการจะไปกันแล้วไปติดตามชมกันเลยนะจ๊ะว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ฝากด้วยนะจ๊ะ
ไปด้วยชุดสโนไวท์ ไปดูเครื่องบินสามลำ อยากกินต้มเลือดหมู
มากไหม
มากในชีวิต
หลายวันแล้ว
หลายวันไม่ได้กินเลย เปล่า
ใช่ไหมใช่ที่อยากกินไหม
แต่ถ้วยเปล่าขนาดนี้จะกินยังไง
ก่อนไปเที่ยวงานวันเด็กแล้วก็แวะซื้อไอติมให้ลูกที่แมคโครเข้าไปแล้วประหลาดตกใจมาก เจอสโนไวท์สโนไวท์เล็กกับสโนไวท์ใหญ่ ลูกตื่นตาตื่นใจเขินนิดหน่อยจ้า แล้วก็ได้ของขวัญเฉยเลย แล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับพี่เขา
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ รับของรางวัลได้เลยค่ะ สีอะไรคะลูกหนูจะได้สีอะไร สีแดงไหมคะ สีอะไรคะลูก ยิ้มหวานทางนี้หน่อยค่ะสโนไวท์ถือโป่งให้คุณป้าเลยค่ะลูก สโนไวท์เล่นเกมอีกไหมคะสโน เกือบแล้วค่ะเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดอีกเลยอีกเลย อุ้ยลงแล้วเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
แค่จะเข้ามาซื้อไอติมจ้า ได้รางวัลเฉยได้เล่นเกมเฉยขอบคุณแมคโครสระบุรีมากจ้า น่ารัก นี่จ้าได้มาแล้วไอติมที่เขาอยากกินรสช็อกโกแลต แล้วก็ไปฝากป๊าป๊าหนึ่งอัน ไปกันจ้าไปเที่ยวงานวันเด็กกันต่อเลย นี่แหละเนาะความสุขระหว่างทางของเด็กไปขึ้นรถไปกัน
สโนไวท์สวยอ่ะ
ขึ้นรถมาแล้วก็ชมพี่สโนไวท์สวยจังเลย ขอบคุณแมคโครสระบุรีนะจ๊ะ วันเด็กกับการพาลูกไปดูเครื่องบินที่มวกเหล็กสระบุรีไปกันจ้า ถึงแล้วก็เจอเครื่องบินเลย เราไม่รู้ว่าเขาแสดงกันที่ไหนเนาะ พอดีจอดรถไกลแล้วรถพี่ทหารก็มารับพอดี ครั้งแรกที่ลูกได้ขึ้นรถบัส ลูกซึ่งไม่เคยนั่งรถบัสเลย ตื่นเต้นจ้า ดูหน้าสิ ตื่นเต้นตื่นใจไปแล้วก็เจอรอบพอดีรอบเครื่องบินบิน ไปดูกัน หมดรอบนี้เข้างานกันเข้างานวันเด็กประจำปี69กันนะ มวกเหล็กจ้า ไป แล้วก็พาลูกเดินไปเลย ไปดูซิมีอะไรให้เล่นบ้าง กลิ้งขวด กลิ้งขวด ได้ขนมเขาให้เลือก เลือกเอาสีแดงจ้า ไปกันต่อ หมุนวงล้อหน่อย
หนูได้เบอร์2นะคะหนูเลือกจากตรงนี้นะคะเบอร์
โอเควางแล้วพี่โกมาแล้วของพี่โกครับ
หนูไปเบอร์2เลยค่ะหนูอยากได้ชิ้นไหนหนูหยิบได้เลย
ได้มาแล้วจ้า ได้กบกับดินสอจ้า ไปกันต่อเลือก เลือกภาพระบายสี พี่เขาให้เลือกเครื่องบิน เลือกอยู่นาน พี่ทหารต้องนั่งละ เลือก ดูซิเลือก เปิดไป เปิดไปลูก ได้แล้ว โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อรับไอติมจ้า ไปเอาไอติมกับน้ำ โอเค
พร้อมยังคะพร้อมแล้วกดหน้าจอเลยค่ะกดแล้วกดแล้ว กดแล้วนะคะ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะลูก อยากเป็นคุณหมออยากเป็นคุณหมอนี่เลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเดินเที่ยวต่อกันเนาะ ไปหาถ่ายรูป ถ่ายรูป น้องจะถ่ายกับเครื่องบินค่ะแม่ แต่น้องไม่ถ่ายกับรถทหารนะ น้องไม่ชอบทหาร รถทหาร ทหารที่ใส่แมสน้องก็ไม่ชอบ โอเคค่ะ ไปถ่ายกับเครื่องบิน ทางนี้หนึ่ง เดินเดินเดินไปอีก ขอถ่ายกับพี่ทหาร พี่ทหารอากาศ โอเค ยอมถ่าย เพราะเขาบอกเขาจะถ่าย ไป เดินไปอีก เดินไปอีกจ้า จะถ่ายอีก โอเค เขาบอกเขาอยากถ่ายแม่ถ่ายรูป แล้วก็ไปให้พี่ทหารไปถ่ายอีก เขาบอกเขาจะนั่งเครื่องบินค่ะ พี่ทหารบอกอุ้มไหว อุ้มไหว จัดกระโปรงนิดนึง พี่ทหารก็น่ารัก อุ้มหมูไหวด้วย อ๋อ หมูไม่ได้เนาะ เขาเป็นวันนี้เขาเป็นเจ้าหญิงจ้ะ เจ้าหญิงสโนไวท์ พี่ที่อุ้มลง โอ้ แทบกระอัก เอาเครื่องบินบินต่อจ้ะ
สามเรายังมีเสียงด้วยกันเลย ลำใหญ่เหรอ ลำใหญ่โต
นั่นแหละจ้าเขาจะไปดูเครื่องบิน3ลำที่เขาบอกเมื่อเช้าว่าเขาจะดูเครื่องบิน3ลำแล้วเขาจะบอกว่าแม่น้องอยากถ่ายรูปกับเครื่องบินเวลาเครื่องบินบินผ่านเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะถ่ายได้ไหม นั่นแหละจ้านั่งถ่ายนอนถ่ายไปเลยกับรูปเครื่องบินสมใจเขาแหละไปกลับบ้านกันฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากนะจ๊ะบ๊ายบายกลับบ้านกันหมดแรงแล้ว
น่ารักที่สุดให้น้องเลย
จ้าวันเด็กที่เข้าเซเว่น38รอบเซเว่นที่1ได้นมและ Slurpee ไปดู Slurpee กันนี่นมกับ Slurpee โชว์ไป1ทีจ้า ไปกันต่อ อ้าวได้นมอีกแล้วจ้าเซเว่นที่2ไปกัน
มาสลับปี้ไหมวันนี้ได้สี
มีอย่างอื่นไหม
มีนม
นมอ่ะพี่ก็ให้นม
อันนี้ต้องสองอัน สองอัน
จบ1วันกับวันเด็ก 2569 ขอบคุณทุกที่ที่จัด
ได้ Slurpee มาแล้วก็เลยไม่เอาไงเมื่อกี้มาเซเว่นนี้
งานวันเด็กและให้ของขวัญ แค่นี้เด็กก็มีความสุขแล้วเนาะ
ของหมดพี่ก็เลยเอาลูกโป่งมาให้จ้าใจดีมากพี่ก็ไปหาลูกโป่งมาให้เนาะ
ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
ทีแรกบอกอันเดียวเอาไปเอามาเอาทุกสีจ้าขอบคุณมากพี่พนักงานใจดีเซเว่นนะจ๊ะ นี่แล้วเดี๋ยวดูตอนท้ายงงไปหนึ่งทีกับการ bye bye ของลูกพี่พนักงานก็งงจ้าขอบคุณวันเด็กที่เซเว่นนะจ๊ะฝากติดตามด้วย bye bye จ้า